รบกวนกดติดตามตรงนี้นะคะเพื่อนๆ
โอ้ลิปสติกกินได้ไหนลองกินดูสิคะ โอ้มันเป็นรสชาติยังไงพี่น้ำมนต์
หวานๆครับ
สวัสดีค่ะ น้องเพชรวันนี้น้องเพชรมาทำอะไรคะ
อันนี้
มารีวิวชุดเสริมสวยค่ะ
อัน
มีหลายอย่างด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
นี่อันนี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ค่ะ อะไรคะน้องเพชร
อันอันนี้ที่ทาเล็บ
ที่ทาเล็บ
ออกมาไม่ได้ ไม่เอาออกเยอะ
อันนี้ที่ทาเล็บ
อันนี้อันนี้อันนี้ที่เป่าผมเอามา เอา
ที่ทาเล็บอันนี้เป็นเครื่อง
เป็นเครื่องเป่าผม
เป่าผม
อันนี้ล่ะ อันนี้ว่ามันจะแต่งได้
อันนี้เครื่องเป่าผมค่ะเพื่อนๆ <laughs> เครื่องเป่าผม
อันนี้ด้วย
อันนี้เป็นชุด ปัดแก้มแต่งหน้าค่ะ
อันนี้ด้านนี้ก่อนนี่ก่อนนี่ที่ก่อนเหรอ เอาหมดเลยมั้ง โอเค
อันนี้คือกรรไกรสับผมค่ะ
แต่ผม เอ้ยต้องต้องให้ให้ค่าดีๆ
อันนี้คือปิ่นปักผมค่ะ
อันนี้เกิน
อันนี้คือ ลิปสติกค่ะ อันนั้นที่ม้วนผมค่ะที่ม้วนผม
อันนี้
เล็บปลอมค่ะ
โอ้โห
<laughs> มีเล็บปลอมด้วยนะเพื่อนๆ
อันนี้
อันนี้อะไรคะน้องเพชร ไหนแม่ดูสิ ล้างเล็บ อันนี้หวีค่ะเพื่อนๆ
อันนี้หวี เรามาแต่งกันเลย
โอ้
อันนี้ก่อนนะ เออเอาแล้ว
ใช้แต่งหน้าปัดแก้มทาตาค่ะเพื่อนๆ
ตา อุ แต่งยากมาก
<laughs>
แค่นี้ สวยมาก แล้ว บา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  นี่แค่นี้
มาแต่งหน้ากับน้องเพชรนะคะ น้องเพชรกำลังแต่งหน้าค่ะ
จุกจัก ครับ น้ำด้วย เต้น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 
เป็นประกายเพชรด้วยเหรอคะน้องเพชร
ใช่ เอ๊ะ นี่เป็นอย่างนี้เลย นี่ข้างบนนี้นี้ นี่ เราจะแต่งเลยนี่เต้งเต้งเต้ง นี่ได้ดีในวันตัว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 มาก ดูไปจบ
แกะเสร็จแล
คร้ับ
ว ไหนลองลองดูดิ โอ้โห ทาลิปสติกก่อน <laughs> ไหนทาดิ ทาใหม่สิคะ ทาอีกรอบสิคะ อู้น้องเพชร <laughs> อู้ลิปสติกกินได้ ไหนลองกินดูสิคะ อู้มันเป็นรสชาติยังไงพี่น้ำมนต์
หวานหวานครับ
หวานหวานหวานไหมคะน้องเพชร หวานใช่ไหมคะ โอ้ของน้องเพชรจะหมดแล้ว อร่อยเหรอคะลูก
อืมมาแล้ว
<laughs> ลิปสติกกินได้นะคะเพื่อนๆ
แล้ว
กินแล้วต้องแปรงฟันค่ะ
ค่ะ ให้น้ำหมดแล้ว
ถ้าไม่แปรงฟันฟันจะเป็นไรคะน้องเพชร
มันจะ
ฟันจะผุค่ะ
อันนี้ผมไม่ได้เอาลิปสติกจริงมานะครับเพื่อนๆกินได้จริงๆครับ นี่ครับ เหมือน
ของน้องเพชรอยู่ไหนหมดหรือยัง
แล้ว
หมดแล้ว
ของน้องเพชรหมดแล้ว โอ้
เพชรชอบกินมากเลยเหรอคะหมดเลย
เหลือเหลือแค่เหยื่อ
<laughs> อืม
เหยื่อกันหมด
โอ้ ของน้องเพชรหมดแล้ว
ก่อนมันจะเก็บไปดูดิไม่เตะขาไม่ต้องเดินนี่มาเลยถ้าไปดิมันจะเต้า
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ตาม ไป นะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบา ย